คุณอยู่ทำไมอ่ะ
น้ำมันหมด
โอ้คุณพระช่วยกล้วยทอด
ไอ้หยุดนะหยุด
ไม่ต้องห่วงนะผมอยู่ทั้งคน
สวย
เสร็จแล้วทีนี้
กว้างไม่ชอบนะ
ล้อมเลยล้อมเป็นไงหนีไม่พ้นหรอก
มันจะได้งานคุณนี่
ฉันฆ่าหัวหน้าของมัน
หนีเก่งมากฉันจะฆ่าแกซะ
เดี๋ยวลูกพี่เราเป็นพี่น้องร่วมชาติกันนะอาจจะเป็นดองกันในไม่ช้าก็ได้การปะทะกันเนี่ยทำให้หัวหน้าผู้นายตายมันเป็นเรื่องธรรมดานะการที่ทุกคนสูญเสียหัวหน้าไปเนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกดีว่าเป็นยังไงเพราะว่าตอนที่พี่ชายผมตายน่ะเพราะแค่สามขวบเท่านั้นเองไม่เพียงแค่นี้นะตอนผมสี่ขวบนะครับต้องสูญเสียน้องชายไปอีกคนหนึ่งและตอนห้าขวบน่ะผมก็สูญเสีย
มึงเล่าชีวิตกูฟังทำไมมึงมาจากไหนเนี่ยฮะ
เออเออคือผมมาจากกวางเจาครับ
งั้นฆ่าไอ้สินตึงนี่ก่อน
คุณลงไป
มาเล่าประวัติให้กูฟังทำไม
ส้นสูงเลยเว้ย
โดนหน้าเลยส้นสูง
เฮ้ย
จับแค่นี้ก็ไม่อยู่
โอ้โห
ใครอีกอะ
บิลลี่
อะไรลูกพี่
ไป
ไม่สนใจอ่ะใช่ไอ้ผู้ชายตายหมด
มันสามเนี่ยกลัวอะไร
น้องชายอยู่เฉย
เอ้ยนี่ นั่งลงไปดีกว่านะ
ใช้เวลาคุยกัน
ฉลองครบรอบ แปด ปี เมกล้าเบ็ดแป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 ด พบกับกิจกรรมและสิทธิพิเศษมากมาย คืนค่าคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คืนยอดเสียสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่ฝากครั้งแรกรับเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า แปด ปี อย่ารอช้า แอดเมกล้าเบ็ดแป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 ด แล้วลุย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
พาไปตรงไหนก็โดนตรงนั้น โอ้ย นี่ลงมาสิ ไม่ไหวนะลูกพี่นะ
ไหวยังไหว
แล้วลูกพี่อยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เฮ้ย ฉันจัดการเอง อ้าวแม่เฮ้ยมาแย่งซีนไปหมดเลย
รอกันเลยเดี๋ยวรอด้วย
จะดังได้ยังไงแบบนี้ เฮ้ย
แขนแขนแขน
เพื่อนฝูงมาดูนี่หน่อยมาเร็วเร็วจะกลับบ้านแล้ว
เฮ้ย
เบาเบาเบา
ฉันเองฉันเองไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
แล้วค่อยพบกันไอ้หนู
เดี๋ยวอะไร ทำไมได้ใจหนูด้วยใช้เรียกเพื่อนฝูงมากกว่านะ
ช่วยด้วย หิวจะไปด้วย
คุณชื่ออะไรไม่สาวน้อย
ฉันชื่อหวีมุง
หวีม่ง
บ๊ายบาย
เฮ้ย มีปลาที่รักแร้ด้วยอุ้ยเซ็กซี่จังเลย โอ้โห โอ้โห วีมุ่ง คุณกังฟูเยี่ยมยอดมากเลย
โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ย
ฉันเยี่ยมยุทธแกเชื่อไหม
เชื่อจ้ะ
ชีวิตแกไม่เชื่อ
นายเชื่อฉันเถอะฉันเชื่อจริงๆนะ
อยากจะแสดงที่จะเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อย่านะอย่าฉันฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ
ก็ทนายไม่เชื่อเจ้าจะแสดงให้ดูนะ
คิดรู้ว่าต้องพูดอย่างนี้อย่านะ
เอ้ย มาเฮ้ยนี่
อย่าอย่า
ให้ฉันอ่านก็สิ้นเรื่องนี่นะเฮ้ยมาขออ่านหน่อย
อย่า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 โอ้ย
ท่านฟงเหรอ
ท่านฟงกำลังเล่นไพ่กับคุณชงจากไต้หวันรอให้ท่านเล่นเสร็จซะก่อน
หากคุณคิดจะเก ผมใหญ่กว่าแน่ โอเค ห้าล้าน
อืมแต่คุณต้องรู้ผมอาจจะติด straight flush ได้นะฮะ
แต่ว่า แต่ผมคิดจะขอดูต้องเสียใจแน่
ผมไม่เชื่อเลยว่าคุณจะติด flush แกไปอีกห้าล้านอ่ะ ว่าไง
ทำไมคุณต้องชูมือคุณด้วยไม่จำเป็นเลยยังไงผมก็ชนะคุณยังเหลือเท่าไหร่
ประมาณแปดล้านกว่า
โอเคผมแค่อีกแปดล้าน
อืมอืม <laughs> สบาย นี่ท่านฟงคราวนี้คุณล้มละลายแน่ผม straight flush เห็นไหม
มันช่างบังเอิญจริงๆ
ท่านฟงมีทีเด็ดไม่ต้องอวด คนแพ้ไพ่มักจะแพ้ใจ <laughs> อะไร
รอเดี๋ยวสิ คุณคิดผิดไปแล้วไพ่ใบเดียวทำให้ล่มจมได้เหรอดูนี่
ฮะ เฮ้ยติด flush เหมือนกัน โหสวยแล้วเราฮะ เฮ้ย โดนกินอีกบ้าจริงๆเลยเว้ยฮะ
พี่ชงต้องขอโทษด้วยเด้อ
นับว่าโชคเข้าข้างคุณนะ ยังดวงแข็งอยู่นี่คุณ
ผมได้ข่าวมาว่าเดือนหน้าเนี่ย คุณจะไปเล่นไพ่งานแชมเปี้ยนโลกไม่ใช่เหรอ
ผมไม่แพ้เสมอไปหรอก แชมเปี้ยนต้องเป็นของผมแน่ ครับ อืม เสียหลายตังค์ ไม่สน
ท่านฟง วีมุ่งถูกพวกคุณรุมทำร้ายครับ
เธอเก่งมาก
เรื่องเล็กค่ะ
เออจริงสิตอนนี้ที่คาสิโนเราเออ
มันเป็นนกรู้จริง
หมอบอกว่าค่ารักษาของอาชีต้องมีถึงแสนเหรียญนะ
ยังไงตอนนี้ก็ไม่มีมากขนาดนี้ทำไมไม่ลองไปเล่นดูล่ะพรุ่งนี้ฉันยังมีค่าทิปเหลือ
นี่